ดูน้องทองคูณของเราครับ มา งานบุญกฐินครับ มาหัดหัดน้องขี่ครับ ผมน้องก็ เจ็ดปีแล้วครับ ก็สมควรแต่การหัดใส่แยงนะครับ เดินนะครับโอ้โห น้องของเราไม่มีอาการกลัวไม่มีการตื่นเต้นครับกับเสียงนะครับผม กับเสียงดนตรีเนี่ยไม่มีกลัวครับโอ้โห อีลาลาครับกล้องไหนละส่งจูบไหนละโอ้ยลูกหลานเขาง่วงนอนแล้วครับ ผม ทองคูณเดินนิ่มเกินไปครับง่วงแล้วแล้วมาดูคุณยายสมนึกเราต่อเลยครับโอ้โหดูคุณยายครับ จับผ้ามานี่หน่อยครับผ้า พาครับพา โอ้ <coughs> นี่ครับเจ้าภาพครับ โอ้ยขี่คุณยายสมนึกตัวโตมากเลยโอ้โหเดิน นี่ครับเขาเอิ้นต้นหยังครับ ต้นกระถินดิ นี่เลยครับต้นกระถินบ้านโคกสว่างนะครับผม เราก็มาแห่ร่วมกันห้าเชือกนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้น้องทองคูณเรามาเอาบุญ กฐินบ้านโคกสว่างครับผม มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาบุญนำกันได้ FC ทุกท่านครับผม นี่แหละครับผม บุญบ้านโคกสว่าง โอ้โหคนเยอะมากครับ โอ้ยก็บรรยากาศนะครับ โอ้กำลังโยนโปรยทานครับผม โยนโปรยทาน โอ้คือคักครับบุญบ้านนี้ครับ
เอาค่ะมาตัวแถวนะ
นี่ครับคนโปรยทานของเขาครับโอ้ สักอันเนี่ย สักอันงามๆเนี่ย สักอันงามๆหือสีท้ายลูก นี่นะครับขบวนของเราได้แล้วนะครับโอ้โหสวยงามมากเลย ฟ้อนสวยงามมากครับผม FC ทุกท่าน โอ้ไง action หน่อยแล้ว โอ้ทองคูณของเรานำขบวนครับ น้องทองคูณครับนำขบวนครับมาแล้วมา มาเด้อครับมาบุญนำกันนะครับ นำขบวนแห่ครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากครับสวยงามมากครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับผมในงาน ก่อนจบทริปวันนี้นะครับ มาเอาบุญร่วมกันครับกับน้องทองคูณนะครับ บุญกฐินบ้านโคกสว่างนะครับผม ฝากติดตามช่องน้องทองคูณด้วยครับผมขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง subscribe ครับ เวลามีคลิปดีๆจะได้ติดตามน้องนะครับผมสวัสดีครับ